ช่วงนี้ใครไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีเนี่ยอาจได้เจอกับสมาชิกใหม่สุดน่ารักสุดคิ้วที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นานมานี้เองกับซุปเปอร์สตาร์ตัวใหม่ลูกสมเสร็จเพศเมียครับตัวจิ๋วตัวน้อยที่ได้ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สอง เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับเรียกได้ว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษต้อนรับช่วงปิดเทอมของเหล่าเด็กๆครับที่ทำเอาเด็กๆแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับคลอดมาปุ๊บเนี่ยก็ติดแม่เป็นว่าเล่นเลยนะครับเดินคอเคลียร์อยู่ข้างแม่ไม่ขาดสายครับมาครับเผื่อใครเนี่ยยังไม่รู้จักน้องดีนะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันดีกว่าครับเจ้าสมเสร็จตัวน้อยตัวนี้นะครับน้องเนี่ยเป็นลูกของพ่อปีใหม่อายุ สิบสี่ ปีกับแม่ตุลยาอายุ สิบสอง ปีที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นสมเสร็จจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้นี่เองหลังจากที่น้องเนี่ยลืมตาดูโลกได้ไม่นานนะครับน้องก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีเอามากๆจะคอยเดินตามติดข้างแม่เนี่ยตลอดเวลาแม่เนี่ยนอนตรงไหนลูกจะไปนอนตรงนั้นครับแน่นอนว่าน้องนะครับมีทีมสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนแน่นอนครับเป็นเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้หายห่วงได้เลยนะครับส่วนสมเสร็จนะครับคือตัวอะไรกันแน่หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่สมเสร็จนะครับคือสัตว์ชนิดไหนกันแน่หน้าตาจะดูละไมคล้ายคลึงจะเป็นช้างก็ไม่ใช่เป็นหมูก็ไม่เชิงหรือจะเป็นแรดเอาก็คล้ายคลึงอีกซึ่งคำตอบจริงๆแล้วนะครับสมเสร็จเนี่ยคือถูกจัดนะครับในสัตว์ตระกูลเดียวกันกับแรดครับแล้วก็ม้านะครับเป็นสัตว์กินพืชที่รักสงบเอามากๆและยังถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งของโลกนี้เลยก็ว่าได้แถมยังเป็นสัตว์ที่สามารถพบได้ในป่าดิบชื้นของประเทศไทยอีกด้วยครับแต่ที่น่าเศร้าที่สุดเลยเนี่ยก็คือปัจจุบันสมเสร็จได้ถูกจัดเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ชนิดที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายครับเพราะเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาติแล้วนั่นเองแล้วทำไมลายของลูกสมเสร็จเนี่ยถึงได้ออกมาเหมือนกับม้าลายได้ขนาดนี้ไม่เหมือนคุณแม่ซะเลยนะครับเป็นลูกแม่จริงหรือเปล่านี่แหละครับคืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้น้องเนี่ยโดดเด่นแล้วก็น่ารักไม่ซ้ำใครกับลายแตงไทยครับทั่วตัวลายสีน้ำตาลเข้มสลับกับขาวครับเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของลูกสมเสร็จแรกเกิดเท่านั้นที่ใครเห็นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างเดียวแต่ยังช่วยในการพรางตัวในธรรมชาติได้ดีอีกด้วยครับซึ่งลายแตงไทยของน้องนะครับจะอยู่ไปได้ประมาณหกเดือนเท่านั้นเองนะแล้วจะค่อยๆจางหายลงไปจนเปลี่ยนเป็นสีดำสลับขาวแบบสมเสร็จโตเต็มวัยเหมือนคุณแม่เนี่ยแหละครับเพราะงั้นเนี่ยใครอยากที่จะไปดูน้องลายแตงไทยต้องรีบไปดูก่อนครบหกเดือนนะครับโดยปัจจุบันนะครับลูกสมเสร็จตัวนี้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับแต่จะใช้ชื่อเป็นน้องลายแตงไทยไปก่อนเพื่อรอทางสวนสัตว์เนี่ยได้จัดเต็มกิจกรรมประกวดตั้งชื่อในเร็วๆนี้เพราะงั้นเนี่ยใครที่มีชื่อเก๋ๆน่ารักโซคิวเนี่ยห้ามพลาดกิจกรรมเด็ดขาดนะครับ รอติดตามได้เลยทางเพจ Facebook สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากไปเจอน้องตัวจริงเสียงจริง ขับรถไปเลยครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากแอดกันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย